วันนี้ผมจะมาสอนทำหน้าปก ก็ก่อนที่จะไปเริ่มสอนทำหน้าปกนะทุกคน ก็ให้ทุกคนกดติดตามให้ถึง 1,000 ซับไวๆเร็วๆนี้นะทุกคน แล้วก็ไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะทุกคน ให้ทำแบบนี้นะทุกคน กดเข้าช่องตัวเองแล้วเลื่อน แล้วกดจัดวิดีโอนะทุกคน จัดการวิดีโอนะครับทุกคน กดคำว่าไลฟ์สดนะทุกคน แล้วกดสร้าง แล้วก็กดวิดีโอตามใจตัวเองนะทุกคน กดเข้าไปปุ๊บ ทำปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดตรงรูปภาพบวกแบบนี้นะทุกคน นี่ แล้วก็เลือกใส่รูปอะไรก็ได้ ผมก็จะใส่รูปนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แค่นี้นะทุกคนนะ ง่ายๆเลย หลังจากนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย